Radio contact with the outside.
เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูไอเทมใหม่นั่นก็คือน้ำเต้า ผลลัพธ์เนี่ยมันมีอะไรบ้างดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยแน่นอนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay ครับทางร้าน PowerPay เนี่ยเปิดมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะก็อย่าลืมไปใช้บริการสามารถ search ไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อสินค้าแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์ก็กดไปที่ช่อง BLACKLiST S1 กันได้เลยนะอันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับใครที่กดสนับสนุนผมนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำเต้าแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผมแบบลึกๆเลยมาเริ่มอย่างแรกครับโดยวิธีการหาเนี่ยเราก็ต้องมาซื้อที่ร้านค้าเพชรเนาะสำหรับใครที่ไม่อยากจะซื้อเพชรในตรงนี้980เราก็มาทำการเป็นซื้อเป็นเงินก็ได้นะ329 บาทครับคุณก็จะได้เป็นน้ำเต้าเนาะแล้วก็ยังได้แพ็คตัวนี้ครับสามารถเปิดได้ทุกๆวันเนาะวันละ4ตัวรวมๆแล้วเนี่ยเปิดได้10วันเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ40ตัวครับนี่คือ329 บาทได้40ตัวแล้วก็น้ำเต้าครับมองว่าก็โอเคนะครับผมและทีนี้ก็จะมีคำถามผุดออกมามากมายแล้วมันจะกลับมาขายอีกไหมซึ่งมันจะกลับมาขายอย่างแน่นอนครับแต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อตอนนี้เลยนะมันแค่980เพชรเองเพราะว่าเรามีวันนี้เราก็สามารถทะลวงแล้วก็ประหยัดทรัพยากรได้มากกว่าครับเราไปซื้อทีหลังเนี่ยเราก็ประหยัดได้ทีหลังเนาะดังนั้นซื้อตอนนี้คุ้มตอนนี้ครับผมมันแค่980นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะอัพเป็นดาวทองหรือว่าอะไรไม่มีงบพออย่างน้อยก็ซื้อเป็นน้ำเต้ามรกตทิ้งไว้นะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะหลังจากที่เราซื้อแล้วก็อย่าลืมไปเปิดการ์ดศาสดาไว้ด้วยนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผลลัพธ์เนี่ยมันมีอะไรบ้างเผื่อสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะมาดูกันที่ผลลัพธ์แค่เราซื้อมาเนี่ยเราจะมีอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยเพิ่มคุณสมบัติถึง 104% speed เป็น 102% ครับงงใช่ไหมว่าคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับโดยการเพิ่มคุณสมบัติที่ว่าเนี่ยมันจะเพิ่มจากตรงนี้ครับผม อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมอัพ crit rate เป็น223ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมมันก็ปกติเพียงแค่ว่าเราอัพแต้มไปแล้วเนี่ยเราได้เยอะกว่าเดิมครับอย่างเช่นตอนเรา live stream เมื่อวานนี้เนาะผมมี crit rate อยู่ที่ประมาณ287ครับหลังจากที่ผมซื้อน้ำเต้ามาแล้ว crit rate เนี่ยได้เปลี่ยนเป็น293ครับดังนั้นเราอัพแต้มพรสวรรค์ไหนเราก็จะมีการได้แต้มพรสวรรค์เนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้อย่างเช่นถ้าจะเปลี่ยนเป็น Attack ใช่ไหมตอนนี้น้ำเต้านะครับผมก็จะ boost Attack มาจำนวน1นิดหน่อยนะครับผมมันก็เหมือน crit rate แหละ crit rate เนี่ยก็ boost มานิดหน่อยนะจาก290เอ้ย287เนี่ยเป็น293เพิ่มมานิดหน่อยครับถือว่าเป็นของแถมเนาะหรือคิดง่ายๆเลยมันก็คล้ายๆกับไอเทมกระเป๋าแหละที่ไอเทมกระเป๋าเนี่ยมันจะมีการ boost คุณสมบัติของกระดูกใช่ไหมแต่นี่ boost คุณสมบัติของแต้มพรสวรรค์นั่นเองอาจจะเป็นประมาณนี้ครับและมันก็มีวงเล็บอีกใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น speed เนี่ยมันจะเพิ่มได้แค่เป็น 102% นะครับผมอาจจะดูเปอร์เซ็นต์เอ้ย102นะครับผมอาจจะดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆเพิ่มนิดเดียวนะเพราะซีครับผมได้ย้อนกลับไปดูไลฟ์แล้วเนาะตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ210ครับแล้วก็เพิ่มมาประมาณ1นะครับผมเพิ่มแค่1เองนะดังนั้นเนี่ยมันเพิ่มน้อยครับผมเอาเป็นว่าถือว่าเป็นของแถมแล้วกันพรสวรรค์เนี่ยเราจะได้อัพปุ๊บแล้วเรามีของบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นแต่โดยรวมแล้วพลังทั้งทีมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับต่อไปครับผลลัพธ์อย่างที่2เส้นทางโต้หลัวเราเนี่ยสามารถหาได้ถึง8ครั้งเนาะเราก็จะได้เป็นทวีคูณซึ่งทวีคูณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยการอัพเสกพลังวิญญาณเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะแล้วก็ประหยัดทรัพยากรได้เยอะเลยอย่างเช่นผมจะอัพเป็นออสการ์นะตรงนี้ผมจะกดแค่1ครั้งปกติเนี่ยเราจะได้แค่ตัวนี้1อันใช่ไหมกด1ครั้งปุ๊บ เราก็จะได้เป็น2อันเลยแบบนี้ครับผม เป็นยังไงล่ะแต่สามารถหาได้8ครั้งต่อวันเท่านั้นครับแล้วก็ผมจะกดยากเย็นครับตอนนี้เนี่ยคุณสมบัติเรื่องยากเย็นเนี่ยมันยังไม่ปลดดังนั้นผมยังจะได้1อยู่ถ้าเกิดว่าผมจะปลดผมต้องอัพเป็นไหทองครับนะกลับมาดูที่ผลลัพธ์ครับตอนนี้มีแค่เส้นทางต้นหลวงพื้นฐานนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น1ทองอย่างที่ผมบอกไปครับจากอันนี้เราจะลงได้แค่พื้นฐานเนี่ยตอนนี้ก็จะมีเรื่องยากเย็นขึ้นมาอีกนะครับผมยากเย็นเนี่ยก็จะสามารถหาได้8ครั้งต่อวันเหมือนกันเลยก็จะเป็นเพิ่ม2อย่างเนาะจะมีเป็นประมาณนี้ดาวเหลืองเนี่ยเข้าใจไม่ยากเลยแล้วก็อีกอย่างเนี่ยตัวเลขของการเพิ่มคุณสมบัติแต้มเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น108นะครับผม 108% เนาะจากปกติ 104% อาจจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่1ดาวแดงกันครับโดย1ดาวแดงครับเราสามารถเลือกอาชีพตัวไหนก็ได้ครับที่เราจะต้องการฟาร์มที่แบบสายที่คุณเนี่ยปั้นเยอะที่สุดในเกมนะครับผมอย่างเช่นของผมเนี่ยปั้น support ถึง3ตัวดังนั้นมันมากที่สุดใน ตัวละครที่ผมใช้และผมก็จะเลือกเป็นสาย support ครับเพื่อที่จะได้ฟาร์มเศษเนี่ยให้มันได้เยอะยิ่งขึ้นเนาะมันก็ไม่ถูกจำกัดอ๋อแล้วก็อีกอย่างครับลืมบอกไปนะครับผมคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นด้วยนะ1ดาวแดงอาจจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มาดูต่อที่ตรงนี้เลย2ดาวแดงมีเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างเนาะโดย2ดาวแดงครับก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงโหมดยากเย็นใช่ไหมเราก็จะได้เป็นทวีคูณ2แล้วจากปกติเนี่ยเราจะได้2อันใช่ไหมเราก็จะได้เป็น3อันแล้วครับในรอบนี้นะถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น3แดงเอ้ยไม่ดิอัพเป็น2แดงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น3แดงเนี่ยเราจะได้เป็นคูณ4ไปเลยครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะแต่ถามจริงเราไม่มีทรัพยากรที่จะไปอัพขนาดนั้นเนาะถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อัพไปเหอะนะครับผมมันช่วยได้เยอะเลยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงการอัพน้ำเต้าเนาะโดยการอัพน้ำเต้าจะมีอยู่2แบบด้วยกันอย่างแรกเลยคือเราเอาชิ้นนี้ครับผมเราสามารถอัพขึ้นไปได้เลยอย่างที่2ครับคุณเติมแพ็ครายเดือนเนาะแพ็ครายเดือนก็อยู่ตรงนี้ครับเมาส์แล้วก็มาที่ร้านค้าเติมเงินไม่ใช่ gift box ครับแล้วก็มาที่ร้านค้าโบนัสเพชรครับตรงนี้เนี่ยที่เราแบบว่าสมัครเป็นรายเดือนใช่ไหมเราก็จะได้ของแบบนี้มาแล้วเราก็ทำการกดเลือกชิ้นนี้ครับเราก็สามารถอัพได้เนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากสุ่มดาวทองแต่มีวิธีหาอื่นอีกไหมก็ไม่มีแล้วครับมันจะมีอยู่ประมาณ2วิธีเท่านี้แหละโดยขอย้ำครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากตู้ปักเป้าเลยนะสุ่มตาม step แล้วเราก็เลือกเป็นของชิ้นนี้ครับอย่างที่2รอตัวนี้กลับมาขายครับซึ่งการกลับมาขายเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแพงครับในรอบที่แล้วเนี่ยตัวไอ้นี่มันกลับมาขายอ่ะไหใช่ปะเอ้ยไม่ใช่กระถางนะครับผมกระถางกลับมาขายบอกเลยว่า แค่อัพเป็นดาวทองหมดเป็นหมื่นครับผมดังนั้นเนี่ยสุ่มตู้ปักเป้าคุ้มสุดครับเรื่องของการสุ่มไม่สุ่มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเนาะถ้ามีงบก็สุ่มถ้าไม่มีก็ไม่ต้องสุ่มครับเพราะว่าตู้หน้าเนี่ยมันจะเป็นเชียร์เล่นเซียเอาล่ะเดี๋ยวผมจะอัพไปเลยเดี๋ยวก่อนอัพเนี่ยผมขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปภาพไปดีกว่า <laughs> แล้วผมจะเอามาลงไว้ใน Discord ครับผมอยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มันจะเพิ่มมันเพิ่มเยอะไหมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพเป็นไหทองกันเลยดีกว่าครับอัพไปปุ๊บเรียบร้อยนะอัพเป็นไหทองเสร็จแล้วนะครับผมขอดูหน่อยละกันว่าไหทองเนี่ยมันเพิ่มเยอะไหมสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ย speed เพิ่มจากปอเนี่ย212ใช่ไหมต่อเอ้ย211นะครับผมตอนนี้เป็น212แล้วครับ แล้วก็พรสวรรค์อยากรู้พรสวรรค์ทางเฉินมากเลยกลายเป็น cri rate ประมาณ299 เปอร์ครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเอาล่ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัพเป็นไหทองกันเลยดีกว่าครับโดยไหทองเนี่ยเอาล่ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัพเป็นไหแดงดีกว่าครับว่าจะเพิ่มเท่าไหร่เนาะปึ๊บเข้าไปโอเคเป็นไหแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เนี่ยเราก็เลือกสายได้นะว่าเราจะเอาสายไหนเนี่ยให้มันได้ของทวีคูณซึ่งตัวละครที่ผมปั้นเยอะที่สุดผมบอกไปแล้วว่าผมเนี่ยปั้น support ไปตั้ง3ตัวครับดังนั้นการหาเศษพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าการหายากมากนะผมจะเอาเป็น support ละกันเนาะจะได้ปั้นง่ายๆหลังเลือกอาชีพแก้ไขไม่ได้นะครับผมจะยืนยันเลือกอาชีพไหมโอ้โหบอกเลยว่าก่อนที่จะเลือกเนี่ยคิดดีๆครับแต่ผมคิดดีแล้วเพราะว่าสาย support เนี่ยผมปั้นเยอะที่สุดในเกมนะผมจะเลือกเป็นสาย support ครับจะเป็นประมาณนี้และแน่นอนครับไฮไลท์ของเราเนี่ยเราก็ต้องมาดูเป็น204ครับผมโอ้โห214เช็ดเคไหนขอดูที่ทางเฉินหน่อยทะลุ300ไปแล้วบ้างเนี่ยโอเคเป็น305เปอร์ครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีครับตรงนี้หลังจากที่เราอัพแล้วเราก็มา boost พลังได้นะครับผมเปิดไอ้ปลดสายใยเปิดอะไรล่ะอุ้ย20,000เลยนะอ่ะเพิ่มอีก ฮึบ70,000ครับผมไฮแดง70,000ว่ะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีครับอ่ะต่อไปเนี่ยผมก็จะมาฟาร์มเรื่องของการทะลวงเนาะอันนี้ขอฟาร์มเป็นหูเลน่าก่อนแล้วกันผมจะใช้สิทธิ์ให้หมดเลยแล้วกันกดไป8ครั้งยังไงก็หมดครับผมอ่ะหมดไปแล้วเนาะต่อไปถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คูณ2อีกให้คุณไปลงยากเย็นครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับผมหมดแล้วปุ๊บโอเคฟาร์ม อ่ะจริงๆมันสามารถดูได้อยู่นะใช่ปะมันเหมือนไอ้ตัวนั้นอ่ะอ๋อโอเคครับเนี่ยมันมีบอกตรงนี้อยู่ทุกคนมันจะสามารถผ่านได้8ครั้งทุกๆวันเหรอวันนี้ผมเหลืออีก5มันเมื่อกี้5กับ7ใช่ไหมดังนั้นเรามาอัพก่อนนะผมอัพแล้วก็หาอีกนะไม่รู้ว่ามันจะหาได้เยอะเปล่าอัพปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองฟาร์มอีกนะอ๋อมันกดไปนิดเดียวเองทุกคนเพราะว่าผมตันไง ก็หาไปครับปุ๊บอันนี้ก็หาไปอีกปุ๊บหมดยังน่าจะหมดแล้วครับ อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะตอนนี้โต้หลัวพื้นฐานเนี่ยผมหมดไปแล้วครับแล้วก็ยังเหลือโต้หลัวยากเย็นเนี่ยถึง7ครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่เราหาได้แบบไม่จำกัดเนี่ยก็คือสาย support ครับผมดังนั้นเราก็ไปหาสาย support ต่อเลยโดย support เนี่ยผมจะหาให้เป็นออสการ์นะโดยที่เรารู้ๆกันอยู่นะเรื่องเส้นทางโต้หลัวเนี่ยผมใช้สิทธิ์หมดไปแล้วครับดังนั้นผมจะไม่ได้คูณ2แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกสาย support เนี่ยเราก็ยังจะได้คูณ2อยู่ เป็นไงได้12ครับผมโคตรดีครับเฮ้ยแป๊บเดียวถึงอ่ะ หาได้ไม่จำกัดครับเพิ่ม อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วครับปุ๊บได้คูณ2เอ้ยแต่มันมีบอกอยู่นะว่าเราจะได้ผลของตัวนี้เนี่ยคูณ2ครับหินชลบาทคูณ2อ่ะเอ้ยบอกเลยว่าโคตรดีครับโดยผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยผมก็รีวิวไว้หมดแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามหรือว่าเข้าที่ Discord มาพูดคุยกันได้นะครับผมอย่าลืมเข้า Discord ผมด้วยลิงก์อยู่ใต้คลิปก็เข้ากันมาได้เลยและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่า 3 4กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะ